ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Welcome back to my channel นะคะ ในที่สุดคลิปนี้ก็คลอดสักทีนะคะ เป็นคลิปที่คนขอบีมมาแบบเยอะแบบมาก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 นะคะ พอมีเวลาก็เลยรีบมาอัดให้ทุกคนดูกันเลย นั่นก็คือ my everyday makeup look นั่นเอง เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแต่งลุคนี้ให้ดูกันนะคะ ว่าปกติแล้วบีมแต่งหน้ายังไง ใช้เครื่องสำอางยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก็คือเดี๋ยววันนี้บิมมีออกไปถ่ายงานเนาะ ก็เลยถือโอกาสมาแต่งหน้า everyday look ให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่า บิมลง sunscreen ไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มลงเป็น foundation กันเลยอ๋อ แล้วก็ทุกเช้านะคะ คือตัวช่วยเรื่องผิวของบิมเนี่ย บิมจะทานตัวนี้ก่อนเลย Bida Beauty ตัวดีตัวเดิมนะคะ 2 เม็ด นี่ ตัวนี้เขาก็จะช่วยเรื่องผิวนะคะ ก็คือบีมทำงานแล้วบีมต้องใช้หน้าแต่งหน้าหนักมากทุกวันใช่ไหมบีมก็จะทานบีด้าเนี่ยเพื่อให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะ แบบสิวจะได้ไม่ขึ้นง่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาเป็นสิวอะจะบอกว่าทำงานยากมากแล้วก็แบบถ่ายรูปยากมาก โอเคมาเริ่ม first step ของเรานะคะบีมจะลงเป็น foundation ตัวนี้ของ Bobbi Brown นะคะ สี Warm Ivory นะคะ คือตัวนี้ใช้มานานแล้วแหละบีมชอบมากเพราะว่าผิวมันจะแบบดู glowy นะคะ ไม่ matte กับอีกตัวหนึ่งที่บีมชอบก็คืออันนี้ของจังแซมุนนะคะบีมใช้สี Fair Light นะคะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าวันนี้จะใช้ Bobbi Brown ให้ดู ก็ลงไปเลยแบบนี้ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะเอาพัฟของอะไรก็ได้ โอเค ต่อไปนะคะบีมก็จะมาเซตรองพื้นด้วยแป้งของ Hourglass นะคะ palette นี้เลยบีมจะใช้สี Dim Light ผสมกับสี Diffuse Light นะคะ 2 อัน คือ palette นี้เน่ามาก เพราะว่าบีมใช้ทุกวันนี่ผสมไปเลยนะคะ 2 อันแบบนี้ ปัดไปทั่วหน้าเลยบีมจะไม่ใช้เป็นแป้งที่เป็นแบบแป้งคุมมันหรืออะไรประมาณนั้นนะเพราะบีมไม่ชอบให้ผิวบีมดู matte แล้วก็หนา อันนี้มันจะเป็นแบบ shimmer หน่อยๆทำให้หน้าแบบดู glow ทำให้ผิวดูมีอะไร เวลาถ่ายรูปนะคะ ก็คือผิวจะแบบดู glowy มาก ปัดไปเลยทั่วหน้าแต่ว่าไม่ต้องเน้นที่ใต้ตาเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาเซตแป้งแล้วก็คอนซีลเลอร์ที่ใต้ตาอีกทีหนึ่ง Step ต่อไปนะคะ บีมจะเขียนคิ้ว จะใช้ที่ปัดคิ้วนะคะ เป็นมาสคาร่าคิ้วของ Heavy Rotation อันนี้เป็นสี 03 นะคะ ก็คือจะปัดขนคิ้วให้ตั้งๆไว้ก่อน บีมเป็นคนคิ้วแบบว่าหนา แล้วก็คิ้วดำนะคะ ก็เลยบีมจะชอบใช้มาสคาร่าคิ้วที่มันมีสีอ่อน จะได้เข้ากับสีผม และน่าจะได้ดู soft ลงด้วย ระหว่างนี้นะคะบีมจะชอบแต่งตาไปก่อนแล้วค่อยกลับมาเขียนคิ้วระหว่างรอให้มาสคาร่าคิ้วมันเซ็ตตัวนะคะ ทุกคนจริงๆแล้ว eyeshadow palette อะบีมจะชอบแบบเปลี่ยนไปแล้วแต่อารมณ์นะคะบีมจะหยิบอันนี้มาใช้ละกันเป็นของ Tarte นะคะ แต่ว่าแบบคือใช้มานานมากแล้วทุกอย่างมันแบบลอกไปหมดแล้วอะเดี๋ยวบีมจะขึ้นรูปไว้ให้แทนนะคะ ข้างในก็จะเป็นสีประมาณนี้เลย ใช้ได้แบบ everyday look มากๆ palette นี้บีมแนะนำบีมจะใช้สีน้ำตาลอันนี้นะคะ แล้วก็ผสมกับสีชมพูข้างบนกับ อันนี้ผสมไปเลย3สี แต้มไปเหอะ บีมก็จะลงไปทั่วเปลือกตาเลยนะคะ อันนี้บีมใช้แปรงของ Real Technique นะคะ ลืมบอก ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะมา เน้นตรง หางตากันซะหน่อย บีมจะใช้สีน้ำตาลจาก palette ของ 3CE อันนี้นะคะ อันนี้เป็นชื่อสี Brown Rum นะคะ อันเนี้ยคือสีมันน่ารักมากเลยนะ แต่ว่ามันจะเป็น matte ทั้ง palette เลย ก็เลยแบบมันต้องใช้ผสมกับ palette อื่นนะคะ บีมจะใช้เป็นสีนี้เลย สีที่เข้มที่สุด แล้วก็ปัดไปตรง หางตานะคะ เน้นให้ชิดกับโคนขนตา หลังจากนั้นนะคะบีมก็จะใช้ palette ของ Charlotte นะคะ ทุกคนคือสภาพเครื่องสำอางบีมมันแบบแย่มากมันเยินมากๆเลยอะเพราะทุกอันเป็นอันที่แบบบีมใช้แล้วบีมก็พกจริงนะคะ แบบไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยไปเติมระหว่างวัน โอเคบีมจะใช้ palette นี้ชื่อสี Pillow Talk นะคะ เป็นตัวดังของเขา บีมจะใช้เป็นแปรงที่หัวแบบพุ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จิ้มไปเลย2สีนี้ผสมกัน แล้วก็เน้นตรงกลางตา ถึงหัวตานะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะบีมจะชอบใช้สีน้ำตาลที่เข้มที่สุดใน palette อะ จิ้มเข้าไปย้ำๆเลย แล้วก็เน้นตรงโคนขนตานะคะ ชั้นตา เพราะว่าเราเป็นคนตาชั้นเดียว ทำแบบนี้นะคะ จะทำให้ตาดูโตขึ้น แล้วก็มีมิติมากขึ้น เยอะๆไปเลย แล้วก็อาจจะลากออกมานิดหน่อยก็ได้ ต่อไปนะคะ งานตาของเรา บีมจะใช้เป็น glitter นะคะของอันนี้ Merrezca อันนี้คือสี 05 นะคะ ชื่อ Shiny Pink จะบอกว่าอันเนี้ยคือบีมชอบที่สุดแล้วว่าเป็น glitter ที่วิ้งไปถึงโลกหน้าเวลาใช้อันนี้นะคะ คนจะชอบถามใน story ว่าแบบใช้ glitter ตาของอะไร นี่มันจะเป็นสีประมาณนี้ทุกคน แล้วมันวิ้งมาก แล้วคือมันใช้แบบทีละนิดเดียวอะ บีมมาใช้แปรงที่เป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ จิ้มเข้าไปบนฝาก็พอเพราะว่า มันวิ้งจริงๆอะใช้นิดเดียวพอนะคะ แล้วก็จะมา ละเลงกลางเปลือกตา ตรงนี้ นิดหน่อยพอ แต่ถ้าวันไหนแบบว่าอยากให้วิ้งเยอะ ถ่ายรูปเยอะอะไรอย่างเงี้ยบีมก็จะใช้นิ้วแล้วก็ปาดไปเลย แต่ว่าวันนี้คือออกไปถ่ายงานเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวตากล้องตกใจ ประมาณนี้นะคะ ให้ดูสีตาใกล้ๆ ต่อไปนะคะก็จะมาทาคอนซีลเลอร์ใต้ตากัน บีมอาจจะชอบแต่งตาก่อนแล้วค่อยมาทาคอนซีลเลอร์เพราะว่าระหว่างที่เราแต่งตาเนี่ย พวกอายแชโดว์นะคะ มันจะตกลงมาใต้ตาเห็นไหม ก็จะใช้คอนซีลเลอร์ของ Tarte อันนี้นะคะ Creaseless สี 20N จริงๆของ Hourglass ก็ดีนะ แต่ว่าวันนี้บีมไม่ได้หยิบมา โอเค ก็ลงไปเลยประมาณนี้ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ต่อไปนะคะบีมจะเซตใต้ตาด้วยแป้งอันนี้ของ Charlotte นะคะ คือจริงๆอ่ะบีมมาอยากลองมานานมากแล้ว แต่ว่าตลับมันค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วบีมเป็นคนใช้แป้งแบบน้อยมากๆทุกคน แล้วพออันเนี้ยบีมเจอที่ Sephora ที่อเมริกานะคะบีมก็เลยหยิบเลย อันนี้เป็นสีเบอร์ 1นะคะ สี Fair แล้วจะบอกว่าบีมชอบมากทุกคน คือมันเป็นแป้งอัดแข็ง ไม่รู้ว่าผสมรองพื้นหรือเปล่าบีมไม่แน่ใจ แต่เหมือนแบบ คือมันเซตใต้ตาได้ดีมากนะคะ ก็คือดูแบบไม่หนาไม่ตกร่อง ทำให้ผิวดูเนียน แล้วบีมก็จะใช้แปรงเดิมนะคะ ที่เราเขียนตรงขอบตา แล้วก็ใช้สีเดิมเลย สีประมาณนี้ จิ้มไป ก็ทาตรงเปลือกตาล่างนะคะ ตาจะได้ดูกลมโตขึ้นทุกคน เดี๋ยวจะขอเพิ่ม glitter ของ Merrezca อันเมื่อกี้นิดนึงนะคะ ใต้ตา มาถึงงานคิ้วบ้างดีกว่า วันนี้บีมจะใช้ที่เขียนคิ้วของ Benefit นะคะ อันนี้เป็นสี 3 ชื่อว่า Light Brown นะคะ กับแปรงของ Anastasia หลังจากที่เราแบบว่าปัดมัสคาร่าคิ้วไปแล้วนะคะ ก็บีมจะเขียนแค่นิดเดียวมากๆทุกคน บีมจะเขียนตรงเนี่ยแค่หางคิ้วนะคะ
마음속 작은 상처들에도 되려 좋았으니까 우린 어렸으니까 그때를 돛단배 띄워 돌아갈까 I just wanna feel 돌아갈까 더 싶다가 미워 이런 내 맘 난 왜 이러는지도
โอเค แล้วก็เดี๋ยวบีมจะมาปัดคิ้วอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าครั้งนี้คือบีมจะใช้อันนี้ของ Patrick Ta นะคะ จริงๆ อันนี้บีมชอบมากเลยนะ บีมได้มาที่ Sephora ในอเมริกานะคะ คือเขาจะเป็นแบบเจลใสๆแบบเนี้ย แต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวคือมันใช้ยากทุกคน ก็คือเราต้องฉีด setting spray เข้าไปนะคะ เจลมันถึงจะละลายออกมา ฉีดสเปรย์เสร็จนะคะ บีมก็จะเอาแบบว่าแปรงอะมาวนๆอย่างนี้ จับ product ขึ้นมานะคะ ไม่ต้องเยอะมาก เนี่ย ปัดมันขึ้น แล้วก็ทำให้คิ้วอยู่ทรง ใช้ทีละน้อยมากๆทุกคน นี่เป็นไง ตั้งสมใจมาก คือบีมชอบคิ้วตั้งๆ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร โอเคต่อมานะคะ เดี๋ยวจะมาปัดแก้มกัน วันนี้บีมจะใช้ของอันนี้ละกัน จาก Benefit นะคะ เป็น palette Cheek Stars นี่ท่าดานเป็นแบบนี้ คืออันเนี้ยมันดูใหม่ใช่ป่ะ แต่จริงๆ คือใช้ไปแล้วนะทุกคน แต่ว่ามันไม่ค่อยลดเลย ก็คือบีมจะใช้2สีนี้ผสมกันเลยนะคะ ปัดไป ไม่แดงไปใช่ไหม เดี๋ยวมันก็ drop ลงระหว่างวันนะคะ ก็คือปัดไปก่อน จริงๆอ่ะ blush on ที่บีมชอบอีกอันนึงนะคะ ก็คือจะเป็นอันนี้เดี๋ยวบีมหยิบให้ดู นี่เป็นของ Charlotte นะคะ สี Pillow Talk บีมชอบมากๆ อันเนี้ยเป็นอันที่3แล้วอะเพราะว่ามันหมดเร็วทุกคน ก็คือข้างในมันจะเป็นสีอ่อนๆนะคะ ปัดกันก็คือละมุนมาก แต่เอาจริงมันก็จะคล้ายๆกับอันเนี้ยแหละ แล้วก็มาเพิ่มไฮไลท์กันดีกว่า ไฮไลท์บีมก็จะใช้อันที่อยู่ใน palette ของ Benefit เมื่อกี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย แต่อันเนี้ยทุกคนมันวิงมาก ก็คือต้องเบามือหน่อยนะ นิดหน่อยพอ ว้าว แล้วก็ปัดจมูกนิดนึง หน้าผากนิดนึง เอาที่เหลือนั่นแหละ ต่อมาก็จะมา contour กันนะคะ บีมใช้ของอันนี้เลย Too Cool for School นะคะ จริงๆของ Benefit ก็ดี Hoola อันนั้นอะที่แบบทุกคนใช้เมื่อก่อน แต่ว่า บีมใช้หมดไปแล้วนะคะ ก็เลยอยากลองอันอื่น อันนี้ก็ดีเหมือนกัน บีมจะ contour แค่ตรงจมูกนะคะ
지도가 필요한 건 아닐까? 왜 그 너는 표류하는지도 모르겠다만 나는 원해 지금
ประมาณนี้เขียนอายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์เป็นสิ่งที่แบบขาดไม่ได้เลยทุกคน เพราะว่าบีมเป็นคนตาชั้นเดียวใช่ปะมันก็จะดูตาแบบไม่มีอะไรตาเล็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขียนอายไลเนอร์นะคะคือจะเปลี่ยนเป็นอีกลุคนึงเลยอายไลเนอร์ที่สุดในใจบีมนะคะ ก็คือเป็นของอันนี้เลย Lily by Red นะคะ ดีมากๆทุกคนบีมใช้เป็นแบบ10 แท่งแล้วก็คือซื้อตุนนะคะ อันนี้บีมใช้สีน้ำตาลอ่ะกรีดสีน้ำตาลอ่อน เพราะว่าสีดำบีมรู้สึกว่ามันทำให้หน้าบีมดูดุเกินไป ก็บีมจะลากตั้งแต่หัวตานะคะกรีดไปก่อน ต้องใช้สมาธินิดนึง นี่นะคะ แล้วพอมาถึงตรงหางตาก็มองไปที่กระจกแล้วก็ลากหางออกมา ประมาณนี้ได้ไหม คือมันก็เท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างแล้วแต่วันเลยอะ อีกข้างหนึ่งนะคะทำเหมือนกันเลย ถ้าเกิดว่าวันไหนที่อยากได้ลุคที่มันเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะบีมก็จะเติมแบบอายไลเนอร์สีดำตรงหางตา แค่นั้นนิดๆหน่อยๆพอ ต่อมามาปัดมาสคาร่ากัน มาสคาร่าที่บีมใช้ก็คือ Lily by Red เหมือนกันนะคะ อีกหนึ่งลูกรักนะคะ บีมอะลองใช้มาหลายยี่ห้อมากๆแล้ว แต่ว่ามันจะเลอะหมดเลย บีมไม่รู้ว่าหนังตาบีมเป็นอะไรนะคะ น่าจะเป็นคนแบบหนังตามัน คือใช้อะไรก็ปัดแล้วก็แบบเลอะหมดเลยนะคะ แต่ว่ามาเจอตัวเนี้ยคือไม่เลอะเลยจริงๆ ใครที่มีปัญหาเหมือนบีมนะคะ ลองดูแนะนำมากๆ อันนี้ราคาไม่แพงด้วยแบบประมาณ300กว่าบาท ดัดขนตาไปเลยนะคะ ปัดไปเลยนะคะ ปัดจนกว่าจะแบบพอใจอ่ะ บีมจะชอบปัดประมาณแบบ 2-3 รอบ แล้วก็ปัดขนตาล่างด้วยนะคะ
마음속 작은 상처들을 또
ประมาณนี้ เป็นไง ดูตาโตขึ้นมาเลยอะแล้วเดี๋ยวจะมาทาลิปกันนะคะ นี่ โอเคมาถึงเรื่องที่ทุกคนแบบถามเข้ามาเยอะมากที่สุดนะคะ ก็คือลิปว่าบีมมาใช้ลิปอะไร จะบอกว่าจริงๆแล้วคือบีมอะเปลี่ยนทุกวันนะคะบีมจะไม่ชอบใช้ลิปเดิม แต่ว่ามันก็จะเป็นสีที่แบบคล้ายๆเดิม โอเคมา หลักการของบีมนะคะ ในการทาลิปอะคือบีมจะชอบทาสีอ่อนข้างนอก แล้วบีมก็จะทาสีเข้มข้างใน แค่นั้นเลย แล้วก็อาจจะเติม gloss เติมแบบ lip tint ข้างในอะไรประมาณนี้ให้มันดูมี layer มากขึ้นนะคะ วันนี้ลิปที่บีมหยิบมาให้ดูนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวมาไล่กัน ก็คืออันแรกเลยจะเป็นของ Hourglass นะคะ อันนี้เป็นสีHint นะคะ เป็นสีแบบ nude nude อ่อนๆ คืออันนี้มันติดทนมากบีมก็เลยชอบใช้นะคะ ก็ทาไปเลยทั่วปากตอนนิดเดียวพอนะ ตอนนี้คือบีมดูป่วยมากอะ แล้วก็ เม้มนะคะ แล้วก็เอามือเกลี่ยให้มันแบบว่าเบลอๆที่ขอบปาก เราจะได้ดูเป็นผู้หญิงหน้าทนุถนอม แล้วก็ต่อมานะคะบีมจะทาเป็น3CE Lip Tint นะคะ อันนี้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้สี New Motion ลิปนี้ก็จริงๆแล้วบีมเคยใช้ไม่กี่ครั้งเองอะแต่ว่าเมื่อวานเพิ่งใช้นะคะ วันนี้ก็เลยหยิบมาใช้ให้ดู ก็คือทาไปเลยนะคะ ข้างในปากตรงกลาง แล้วก็เม้ม ทุกคนอย่าตกใจสีเดี๋ยวมันจะอ่อนไปเอง แล้วก็เกลี่ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยจริงๆบิมจะชอบใช้Chanel รุ่นนี้นะคะ ทาทับไปแต่ว่า บิมว่าตอนนี้มันค่อนข้างโอเคแล้วนะ บิมก็จะมาเติมเป็นลิปกลอสอันนี้นะคะของ Bobbi Brown จริงๆใช้ลิปกลอสอะไรก็ได้เลยนะ บีมจะทาแค่ตรงกระจับปากนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แค่นี้แล้วก็เกลี่ยให้มันดูแบบว่าวาวๆนิดนึงไม่ต้องทั้งปากนะ เดี๋ยวไปลองปล่อยผมทำผมให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาให้ดู นี่ finish look ของเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เมื่อกี้ไปปล่อยผมมาจริงก็เป็นลุคที่บีมแต่งทุกวันนะคะ เอาจริงแต่งหน้าเหมือนเดิมทุกวันอาจจะมีเปลี่ยนสีปาก สีแก้ม สีตาอะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็จะยึดประมาณนี้เป็นหลักนะคะ วันนี้ก็มาแต่งให้ทุกคนดูแล้วยังไงก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ สำหรับใครที่อยากดูคอนเทนต์อะไรหรือว่าวิดีโออะไรสามารถคอมเมนต์ข้างใต้ให้บีมได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ